สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อ สิ่งที่คุณเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ Random เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ อาจมีแรงดึงดูดมีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบเจอกับความสมหวัง การทำนายด้วยไพ่แบบ Random จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เรามาดูหน้าไพ่กันก่อนดีกว่าว่าหน้าไพ่ขึ้นอะไรบ้างนะคะ เราจะได้มาขยายความกันว่าสิ่งที่คุณเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วคืออะไร ความรัก10ถ้วยความรักชีวิตครอบครัว Judgment สิ่งที่ประกาศผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณเคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินสิ่งที่คุณสะสมหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินความมั่นคงต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้สิ่งที่คุณขาดหายไปในชีวิตมากที่สุดก็คือเรื่องเงินนั่นเองนะคะ เรื่องเงินเรื่องความสุขเรื่องของความรักนะคะ ที่มันขาดหายไปจากชีวิตคุณ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเป็นการล้มเหลวหรือเป็นการผิดหวังอย่างรุนแรงก็ได้นะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้และสิ่งที่คุณต้องพบเจอนะคะ ต้องบอกว่าคุณต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคกับปัญหาการลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนคุณอาจจะมีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ แต่ว่าในวันนี้ทุกอย่างมันก็ได้พังทลายลงไปหมดแล้วนะคะมาดูไพ่นะคะ โอ้โห ได้ไพ่ The Tower ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนคุณเสียศูนย์มากๆเลย จากสิ่งที่คุณเคยมีแล้ววันนี้คุณไม่มีมันอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคนที่เคยอยู่เคียงข้างคุณมาก็ตาม ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับการถูกพิพากษาน่ะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงใช้กรรมของคุณก็ได้นะคะ คนที่เคยรักเคยดูแลเคยอยู่ข้างๆคุณ ตอนนี้เขาก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่มองไม่เหลียวแลคุณนะคะ มันเป็นการสูญเสียในเรื่องของความรักมากๆ ต้องบอกว่าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณอาจจะต้องเจอวิบากกรรมหรือเจออะไรที่คุณจะต้องแบบว่าคิดคนเดียว แล้วก็ฝ่าฟันมันไปคนเดียวเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เป็นหญิงเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ยากเกินไปเลยสำหรับการที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำใจให้ยอมรับต่อสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสิ่งที่เราสูญเสียไป ณวันนี้นะคะคือสิ่งที่เราต้องชดใช้วิบากกรรมนั่นเองแต่ก็ให้เชื่อเถอะว่าบารมีหรือบุญกุศลที่คุณหมั่นทำหมั่นสะสมให้แม่ชีนะคะมันจะทำให้คุณ Wheel of Fortune คุณจะกลับมาสง่างามได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นความเจ็บปวดเพียงใดก็ตามแต่คุณก็จะสามารถผ่านมันได้นะคะด้วยพลังแห่งศรัทธานั่นเองตราบใดที่คุณยังมีศรัทธาในตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องเลวร้ายขนาดไหนไม่ว่าคุณจะล้มเหลวในเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตคู่ครอบครัวนะคะและการเงินความมั่นคงบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆแต่ให้เชื่อเถอะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะด้วยศรัทธาในตัวคุณเองนะคะเดทการตายเพื่อเกิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจบไปแล้วมันก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีตัวตนของคุณทุกอย่างมันสามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ถ้าคุณยังมีความศรัทธาในตัวคุณเองนะคะถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณเคยมีแต่ตอนนี้คุณไม่มีแต่อีกไม่นานอาจจะประมาณสักอย่างเร็ว3เดือนอย่างช้า3ปีกับช่วงเวลาที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยต้องก่อร่างสร้างตัวสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะไหว้พระสวดมนต์ถือศีลกินเพลบอกได้เลยว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นบทเรียนสำหรับคุณให้คุณได้เรียนรู้นะคะว่าวันที่คุณแย่ที่สุดมีใครที่อยู่เคียงข้างคุณบ้างอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่คุณเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วคุณก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะเป็นคนที่ให้ความสว่างทางความคิดกับคุณให้คุณเนี่ยกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับความแข็งแรงทางจิตใจของคุณนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะเสียศูนย์ไปช่วงหนึ่งก็ได้เนาะเพราะบางคนก็อาจจะเจอวิกฤตเจอปัญหาตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้หรือบางคนก็อาจจะเจอหลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปแล้วก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมเกิดดับเกิดดับไม่มีอะไรอยู่กับเรามั่นคงและถาวรนะคะเมื่อมันจบเมื่อมันผ่านไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่เคยผ่านวิกฤตในช่วงวันเวลาแห่งการสูญเสียนะคะก็เริ่มต้นใหม่ยังไม่สายเกินไป อย่างเร็ว 3 เดือนเนาะอย่างช้า 3 ปี ค่อยๆ นับหนึ่งใหม่นะคะ ไม่ว่าจะ109 1,009ก็เริ่มจากการก้าวก้าวแรกก่อนเสมอขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกลับมายืนได้อีกครั้ง และมีในสิ่งที่เคยมีและกลับมามีให้ได้มากกว่าเดิมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าตรงก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการฟังเพื่อความบันเทิงเป็นแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ หรือใครจะมีคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอก็ยินดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ